บ้าไปแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้แดดยังออกดีๆอยู่ จู่ๆฝนก็ตกลงมาเฉยเลยครับ
โอ้ท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมขับรถหนีฝน หรือยิ่งวิ่งเข้าไปหาฝนครับ ตกหนักเข้ามาเรื่อยแล้วครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมโก้กุ้งคนเดิม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ขับรถ เดินทางขึ้นไปยังหุบเขาแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงานะครับ ซึ่งหุบเขาแห่งนี้ก็คือเขานางหงส์นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปชมเส้นทาง ซึ่งมีป่าไม้ ธรรมชาติสองข้างทางอันอุดมสมบูรณ์นะครับ ลองขึ้นไปดูว่า จะมีความสวยงามกันขนาดไหน ซึ่งในอดีตเส้นทางแห่งนี้ก็เคยเป็น เส้นทางสายหลักในการสัญจรไปมา ของรถประจำทางและรถบรรทุก ซึ่งวิ่งระหว่างต่างจังหวัดและจังหวัดพังงานะครับ และเมื่อ <coughs> มีการตัดถนนเส้นใหม่ เส้นทางสายนี้ ก็เลยเป็นเส้นทางสำหรับ นักท่องเที่ยวที่ชอบที่มีความชื่นชอบ ในความเป็นธรรมชาติของสองข้างทางบนภูเขาแห่งนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชม ขึ้นไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดินทางขึ้นไปพร้อมกันเลยครับ Let's go!
สองข้างทางป่าไม้เขียวสดใสสบายตามากครับ แต่เราไม่สามารถเพลิดเพลินกับธรรมชาติได้ครับ เนื่องจากความคดเคี้ยวและลาดชันของเส้นทาง ต้องคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาครับผม เย่ในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงจุดเช็คอินบนยอดเขาแล้วครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงศาลเจ้าแม่ เขานางหงส์แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นป้าย ตำนาน ขององค์เจ้าแม่เขานางหงส์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ขับรถลงไปจากเขาดีกว่าครับท่านผู้ชม เพราะว่า รู้สึกว่าค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับมาคนเดียวก็ไม่อยากจะจอดอยู่นานๆนะครับเสียวเหมือนกัน
อย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อที่ในตัวเมืองจังหวัดพังงา วัดถ้ำพุงช้างครับผม
ตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่ วัดถ้ำพุงช้างนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่ง ศาสนสถาน ของจังหวัดพังงา ซึ่งจะ มีความสวยงามและมีถ้ำ สวยๆให้เราได้เข้าไป เยี่ยมชมกันนะครับ ที่มาของชื่อถ้ำพุงช้าง ก็น่าจะมาจาก ลักษณะของภูเขานะครับ ซึ่ง ดูแล้วจะเป็นเหมือนกับช้างนอนอยู่นะครับ จะมีทางไปสองทางนะครับ ด้านบนฝั่งโน้น แต่ผมจะลงไป ด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้เสียงลิงกัดกันครับ <laughs> นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าถ้ำนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากแล้วครับท่านผู้ชม โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมภายในถ้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ปั้นช้างนะฮะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่ เข้ามายังวัดแห่งนี้ นี่ครับสูงมากครับ นี่ก็จะเป็น ศาลพ่อตาเขาช้างนะครับ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพังงานะครับ
นี้ครับ เป็นศาลพ่อตาเขาช้างนะครับ จะมีเป็นหินงอกหินย้อยสวยงามนะครับ สำหรับถ้ำแห่งนี้ โอเคครับ นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น องค์เจ้าสือกองนะครับ ด้านในถ้ำก็จะมี เป็นธารน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ ไหลออกมาสู่ด้านนอก นะครับก็จะไหลออกมายังคลองฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวด้านฝั่งโน้นก็จะมีทางเข้าไป ภายในบริเวณถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมไฟฉายมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยครับ ทางเข้าก็จะมี น้ำท่วมอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถเดินเข้าไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ นะฮะ ทางค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะครับ อ๋อ โอ้นี่ครับ ก็จะเป็นอุโมงค์นะฮะ เล็กๆ โอเค มีน้ำท่วมขังนิดหน่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม หินสวยมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหินประกายเพชรนะครับ จะแวววาวระยิบระยับ นี่ครับมีความแวววาวมากครับ สวยมากครับ บางครั้งสิ่งสวยงาม เราก็แค่มองเฉยๆก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องไป สัมผัสแตะต้องหรือ ทำอะไรกับเขานะครับ เพราะมันอาจจะเกิดความเสียหายทางธรรมชาติได้จะเป็นองค์พญานาคนะครับ นะครับ อ๋อ ตรงโพรงด้านนี้ก็จะมี น้ำไหลออกมาตลอดครับท่านผู้ชม นี่ฮะ โพรงถ้ำก็ค่อนข้างจะแคบลงเลยนะครับ พี่คางคก นี่ก็จะเป็นพี่คางคกนะครับ โอเคครับเดินไปเรื่อยๆครับผม ทางแคบนะครับ โค้งนิดหนึ่ง สาธุครับ ตรงนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรนะครับจะเป็นรูปช้าง สองเชือก นี่ครับ สาธุครับ อันนี้ก็จะเป็น องค์เสด็จพ่อร.5นะครับ แล้วก็จะเป็น หินงอกหินย้อย สวยมากครับ แต่ทางที่ดีเราไม่ควร ที่จะไปสัมผัสเขานะครับ ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติครับ เราแค่แวะมาเยี่ยมชมก็พอแล้วครับ นี่ก็จะเป็นโพรงเล็กๆนะครับมีน้ำขัง โอ้ มหัศจรรย์และสวยงามมากครับท่านผู้ชม ครั้งแรกของผมเลยครับที่ เดินทางมายังถ้ำแห่งนี้ โอ้ย ทะลุแล้วครับ นี่ครับ สวยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปเดินดูด้านบนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตอนที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ก็ สิ้นสุดเส้นทางของถ้ำด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราลอง ขึ้นไปดูด้านบนอีกฝั่งนะครับ ว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ด้านบนดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น โกศสำหรับเก็บ กระดูกนะครับ
สำหรับทริปนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอของผม ถ้าหากท่านชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปวิดีโอ ต่อไป สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ